สวัสดีค่ะ สวัสดี วันนี้อรนุชก็มีเวลาว่างก็เลยได้กลับมาคุยกันหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่า ย้อนหลังไปเมื่อสัก 2-3 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย มีน้องๆเนี่ยก็ส่งมาให้พี่ดูว่ามี ฝรั่งเยอรมันนะคะ ออกมาพูดให้ ว่าประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยประเทศเยอรมันนะยังสู้ประเทศไทยไม่ได้นะคะหนึ่ง ประเทศเยอรมันเนี่ยไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่น ประเทศเยอรมันเปิดขายของ 24 ชั่วโมงได้ก็คือปั๊มน้ำมัน แต่ก็ไม่ทุกปั๊มนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีขายของเก่า แต่ก็อาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งหนึ่งหรือว่าเดือนละครั้งหนึ่งแล้วแต่เมืองไหนเมืองไหนเขาจะมีนโยบายแบบไหนนะคะ แล้วก็อาทิตย์หนึ่งก็อาจจะมีตลาดนัด ตลาดนัดก็คือมีโต๊ะ นะคะ อาจจะอยู่แถวหน้าอำเภอ หรือจะอยู่ส่วนไหนของ แต่ละเมือง อาจจะมีวันอังคารอย่างเมืองพี่เนี่ยจะมีวันอังคารนะคะ จะมีตลาดนัดวันอังคาร มีผัก ของพวกเกษตรนะคะ แล้วก็ หลายๆอย่างเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ว่าใหญ่โตอะไรหรอกก็เดิน5 นาทีรอบเดียวก็หมดแล้วก็แค่ตลาดแค่นั้นเองนะ ส่วนอาหารการกินก็4 ทุ่มปิด ไม่มีของขายตามถนน นะคะ วันหยุดราชการหรือว่าวันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่เขาเป็นวันขัตฤกษ์เขาแล้วก็วันหยุดราชการปิดหมดทั่วประเทศค่ะ ยกเว้นปั๊มน้ำมันอีกเหมือนกัน ร้านอาหารก็เหมือนกันก็มีปิด นะคะ ถ้าเป็นร้านถ้าเป็นวันหยุดราชการก็มีปิด แล้วก็มีเปิดบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ทั่วทั้งประเทศ หรือว่าทั่ว ทุกร้าน นะ อย่างร้านอาหารเนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นพวกแมคโดนัลล์ กับเบอร์เกอร์คิง อาจจะปิดเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนั่นก็แล้วแต่เขาอันนั้นนะคะเพราะว่าเขาเป็นอย่างนั้นมานานแล้ว แต่ถ้าเป็นร้านทั่วไปเหมือนร้านพี่เนี่ยร้านพี่ที่พี่ทำงานอยู่นี่ก็เหมือนกัน ก็ประมาณ4 ทุ่มปิดค่ะ ครัวปิด อันนี้ ก็คิดเอาเองก็แล้วกันนะ ถ้าอย่างร้านปั๊มน้ำมันเนี่ยก็ทุกอย่างของก็แพงหมดอะแต่ถ้าจำเป็นจริงๆ หน้ามืดตาลายจริงๆ ดึกแล้วนะไม่มีอะไรเราก็ต้องคลานลงไปที่ปั๊มเอาแหละนะคะ ร้านขายของ <coughs> ร้านช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าอะไรก็แล้วแต่จะเป็นน้ำหอมเครื่องสำอาง จิปาถะก็คงจะเต็มที่ก็ประมาณ2 ทุ่มถึง2 ทุ่มครึ่ง แล้วก็ร้านขาย ของใช้ของประจำวันของเราเนี่ยก็จะมีอยู่ที่เดียวที่จะปิด4 ทุ่มก็คือชื่อเลเว่เพราะเมืองพี่นะก็จะปิด4 ทุ่มแต่ถ้าเป็นที่อื่นก็อาจจะปิดแค่2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มแค่นั้นน่ะนอกนั้นก็ไม่มีละนะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผู้ว่ากทม ผู้ว่ากทม ผู้ว่ากทม วิโรจน์ ไปตัดชื่ออะไรส่วนไหนของกรุงเทพออก วิโรจน์รู้ไหมว่า ชื่อกรุงเทพนะใครเป็นคนตั้งขึ้นมา รัชกาลที่4นะ และผู้ว่ากทมเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างวิโรจน์มึงศึกษาอย่างก่อนที่มึงมาลงผู้ว่ากทมผู้ว่ากทมเนี่ย ดูแลคนในพื้นที่กรุงเทพ น้ำไหลไฟดับน้ำท่วมไฟไหม้คน ตลาดการค้าการขายตั้งฟุตบาท คนเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ คลอง ลอกคลองขุดคลองดูความเป็นอยู่ของประชาชนหรือจะเป็นคนยากไร้ที่ยังเป็นสลัมอยู่ นะดูเศรษฐกิจของกรุงเทพดูการค้าขายการขึ้นราคาการปรับราคาไม่ว่าจะเป็นเล็กและแต่สักกระเบือยันเรือรบนั่นจะอยู่ที่กรุงเทพมหานครนั่นคือผู้ว่าของกรุงเทพมหานคร เขาไม่ได้เลือกมึงมาเป็นประธานาธิบดีที่มึงจะมาเปลี่ยนชื่อตรงนั้นมึงจะมาเรียกสนามหลวงกลับคืนทวงคืนสนามหลวงกูถามมึงหน่อยที่สนามหลวงเนี่ยไปหนักหัวอะไรพวกมึงตรงไหน อะไรที่มันทำให้หนักหัวพวกมึงสนามหลวง อย่าลืมนะวิโรจน์ก่อนที่มึงจะเลือกไปลงผู้ว่าเนี่ยอีกไม่กี่วัน30กว่าวันเนี่ยมึงไปดูด้วยว่าผู้ว่าน่ะมีหน้าที่อะไร กูไม่ต้องเป็นผู้ว่าหรอกกูก็ดูจากคร่าวๆของกูเอาถึงกูจะมีความรู้น้อยแต่กูก็เข้าใจคำว่าผู้ว่าเหมือนกัน อย่าลืมนะเขาเลือกผู้ว่าเขาไม่ได้เลือกประธานาธิบดีแต่ถ้ามึงคิดอยากจะเป็นประธานาธิบดีมึงต้องรอให้มันมีแผนที่โลก เมื่อนั้นแหละมึงถึงจะได้เป็นประธานาธิบดี อาจจะตายแล้วเกิดใหม่ก็ได้ และตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องพรรคการเมืองพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์นั้นมีมา80กว่าปี ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็แล้วแต่ค่ะในประเทศในโลกเนี่ย นักการเมืองมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งเลว มีทั้งต่ำแล้วก็มีทั้งไพร่เหมือนกัน มีการศึกษามีความรู้ยิ่งมีการศึกษายิ่งมีความรู้เหมือนด็อกเตอร์บ้านเราก็ยิ่งโง่เป็นควายเยอะ นักวิชาการต่ำๆถอยๆที่ออกมาวิจารณ์ออกมาวิเคราะห์ก็เยอะเหมือนกัน ไปดูนักการเมืองประเทศอื่นบ้าง ที่เขาตบตีกันโต๊ะเฟี้ยงกันเอาสมุดเฟี้ยงกันนั่นน่ะเอาแฟ้มเอาเอกสารเฟี้ยงกันในสภาตบทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนั่นยิ่งเรียกว่านักการเมืองถอยนักการเมืองต่ำไพร่ที่ยังไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยยังไม่เกิดขึ้นในสภาของประเทศไทย เอาล่ะ ถ้าจะพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ต้องแต่ประชาธิปัตย์หรอกค่ะทุกพรรค ก้าวไกลเนี่ยก่อนที่มึงจะมาเป็นก้าวไกลนะมึงชื่ออนาคตใหม่ ไอ้พรรคสามเหลี่ยมของมึงเนี่ย ถ้าพรรคมึงดีพรรคมึงไม่มีตัวแปรพรรคมึงไม่มีคนเลวหัวหน้าพรรคมึงก็ต้องไม่หัวหน้าพรรคมึงก็ยังอยู่สิมึงก็ต้องยังใช้ชื่อพรรคอนาคตใหม่ ฮะแล้วหัวหน้าพรรคมึงไปไหนล่ะไอ้ธนาธรน่ะ ถ้าเป็นคนดีทำไมต้องมีปัญหาโดนเด้งออกจากพรรคไป โดนเรื่องการเมือง พรรคไหนก็มีทั้งนั้น ทุกพรรคในประเทศไทยมีทั้งคนดีคนเลวทั่วโลก นักการเมืองมีทั่วโลกทั้งดีทั้งเลวทั้งจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมีหมด คนไหนเน่าคนไหนเสียก็ออกจากพรรคไปเขาก็ออกจากพรรคแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนจะบ้าเซ็กจะบ้ากามอารมณ์หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มีหมดคอร์รัปชันแดกมีปัญหาหมด ที่พวกมึงโดนเด้งกันพวกมึงติดพรรคไปนะก็นะที่มึงติดคุกกันไปนะก็พวกนักการเมืองเก่าๆทั้งนั้น ที่มึงโดนมีปัญหาทุกอย่างพรรคการเมือง กูถามมึงหน่อยดิอะ ถ้ากูถามมึงมึงก็ว่ากูเป็นสลิ่ม หอยเนี่ยมึงหนีบกันได้มะหอยเนี่ย หอยเนี่ยใครก็หนีบได้งั้นแหละเพียงแต่หอยจะฟุกหรือเปล่า ไอ้ที่พวกมึงไม่หนีบหอยกันเนี่ยมึงก็หวังฟุกไงเผื่อในอนาคตมึงจะได้เป็นมาดามกันได้เป็นคุณนายได้เป็นคุณหญิงกันในอนาคตแต่บังเอิญเขาไม่เอามึงแค่นั้นเอง คนจังไรคนเลวมีกันหมดตบมือข้างเดียวไม่ดังเหมือนที่หลายๆคนก็ว่า ดร.อานนท์ออกมาเมื่อวานนี้พี่ไปนั่งดูข่าวคุณต้นดร.อานนท์บอกว่า เท่าที่มีเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยส่วนมากจะมีผู้หญิงเนี่ยเข้าไปด่ากับผู้หญิงด้วยกัน ใช่ค่ะดร.อานนท์ความคิดของดิฉันดิฉันก็ว่าอย่างนั้นตบมือข้างเดียวไม่ดังค่ะ ก่อนที่คนเราเนี่ยจะไปร่วมเพศกันเนี่ยไม่ได้ศึกษากันเลยเหรอคะ มึงเจอกัน2 วันวันนึงมึงไปนอนกันแล้วเหรอ ถามหน่อยดิไอตอนไปคนเดียวทำไมมึงไปกันได้รถเมล์รถไฟมึงทำไมนั่งกันไปได้แต่ขากลับทำไมต้องให้เขามาส่งมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในรถมาลูบมาคำหรือจะมาล้วงมาควักอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์ค่ะ คุณจะไปตรวจ DND ตรงไหนตรวจในหอยเหรอเอามือล้วงเข้าไปเหรอมีเหรอยังอยู่ไหมไอ้ที่จะไปตรวจกันเนี่ยขอโทษนะคะที่พูดอาจจะพูดแบบวันนี้อาจจะพูดแรงไปหน่อยนึง สมัยก่อนบรรพบุรุษพ่อแม่สอนว่าไง ก่อนที่ผู้ชายจะเอาเมียน่ะดูแม่ก่อนถ้าแม่ดีน่ะถึงจะเอามาเป็นเมียเอาลูกเขามาเป็นเมียได้มึงตำน้ำพริกเนี่ยละลายไหมมึงตำเครื่องแกงละเอียดไหมเขาดูกันถึงขนาดนั้นสมัยก่อนเนี่ยพอกูพูดหน่อยว่ากูเป็นสลิ่มแล้วบังเอิญบรรพบุรุษก็พ่อคนแม่กูสอนมาอย่างนั้น จะเอาผัวทั้งคนนึงก็เหมือนกันก็ต้องดูเหมือนกันมีการศึกษาไหม อนาคตข้างหน้าเนี่ยชีวิตกูจะเป็นไง ถ้ากูเลือกผิดนั่นก็เป็นเวรกรรมกูเองถ้ากูเลือกถูกก็เหมือนกับกูถูกหวยไป ใครผิดก็ว่าไปตามผิดมึงจะมาว่ากันยกพรรคเลยไปว่าคนอื่นก็ไม่ได้ กูไม่เห็นมีพรรคไหนเลยที่จะมีนักการเมืองอ่ะที่จะดี 100% ไม่มีหรอกมันมีทั้งนั้นแหละ คนเลวคนชั่วมันอยู่ทั่วทั้งโลกทุกโลกทั้งโลกทั่วโลกนั้นมีหมด ไม่ต้องแต่นักการเมืองหรอกถ้าผู้นำโง่คนก็ อดตายกัน นี่ไงยุโรปนี่ไงมึงไปดูสิแบบผู้นำเก่งกันทั้งนั้นเลย คนเดินขบวนกันชิบหายเลยเผาบ้านเผาเมืองแล้วตอนนี้มึงมาดูสิไป อะไรอะไรก็โคตรแพงแพงขึ้นแม่งหมดเลยเดือดร้อนกันหมดประชาชน ยกเว้นภาษียังไม่ขึ้นกูแค่นั้นแหละ เอาล่ะพูดไปพูดมาก็อดไม่ได้หรอกค่ะจริงไหมคะ ปลากระป๋องเนี่ยมันยัง เปิดยากกว่าเปิดหอยอีก ปลากระป๋องเนี่ยมึงต้องหนีบแล้วหนีบอีก มันอยู่ที่คนค่ะคนจะรักษายังไง ชาติกำเนิดคนมาเป็นยังไง พ่อแม่บรรพบุรุษสอนมาไว้ยังไง คนเรานะมันผิดพลาดกันได้ทั้งนั้นแหละค่ะ ก็จริงอ่ะตบมือข้างเดียวไม่ดัง แต่จริงอะนะคะดร.อานนท์ท่านก็มีเหตุผลของท่านที่จะนำมาคุยกับคุณต้นพี่ก็ฟังเหมือนกันเมื่อวานนี้พี่ก็ฟังจนจบนั่นแหละพี่ก็เข้าใจว่าดร.อานนท์ท่านก็เปิดใจให้กว้าง นะคะว่าเรื่องนี้มันเป็นมานานแล้วและบุคคลคนนี้ก็ทำงี้มาหลายครั้งแล้วนะ แล้วก็ไม่มีใครมาเอาเรื่องเขาจนทุกวันนี้ก็ออกกันมาหมดแล้ว ออกกันมาเยอะมากแต่อย่าลืมนะคะ ถึงจะออกมาเยอะกันขนาดไหนนะกฎหมายเขามีค่ะกฎกติกาเขามีคนรวยก็ติดคุกได้กูเห็นรัฐมนตรีก็ติดคุกกันเป็นแถวเลยนะ เนี่ยพอกูพูดหน่อยแล้วนะเอาว่าเรื่องเก่ามาพูด เอาล่ะแล้วตอนนี้มาเรื่อง อีสีดาลุยไฟ ก็เหมือนกัน ก็ออกมาเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วเวลาพวกมึงน่ะร่วมเพศกันไอ้พวกสามกีบพวกควายอ่ะพวกมึงน่ะมันที่ไม่ใส่ถุงยางไม่ร่วมเพศกันเนี่ย พวกมึงก็ไม่รู้จักหนีบมันไว้ให้เอง คนเรานะคะใครก็จะมาเอากันได้ง่ายๆนะมันไม่มีหรอกที่จะร่วมเพศ ถ้าโดนข่มขืนตบตีมึงบีบคอมึงอย่างนั้นนะเขาเรียกว่าข่มขืนร่วมเพศ แต่ถ้ามึงไม่ปฏิเสธเลยแล้วมึงออกมาแหกปากที่หลังนั้นไม่มีใครก็เชื่อพวกมึงหรอกกูเองกูก็ไม่เชื่อเหมือนกันตัวกูเองขนาดนี้กูยังไม่เห็นเคยโดนใครข่มขืนเลยถ้ากูไม่สมัครใจกูก็ไม่เรียกว่าข่มขืนถ้าไม่สมัครใจนะกูเรียกว่าข่มขืน แต่ถ้าเรื่องผ่านมาเป็นปีแล้วเนี่ยนะแล้วมึงไปลื้อไปงัดก็ออกมาเนี่ยมันไม่ถูกต้องหรอก ดูกันเป็นคนๆไปค่ะ อันนี้แล้วแต่ใครความคิดของใครความคิดของมัน แล้วก็มาเรื่องขบวนการรับเสด็จ อยากจะรู้เหมือนกันนะ เวลาที่ พระองค์จะเสด็จไปไหนเนี่ยทำไมจะต้องมีไอ้พวก5 คน 10 คน 20 คนที่จะไปรับเสด็จ อีเกียกระปุก อีเกียกระปุกบอกว่าถ้ารับเสด็จไม่ได้ก็ไม่ต้องมี กูจะบอก อีกอย่างนึง ถ้ารับเสด็จไม่ได้ก็ไม่ต้องมีก็คือหมายถึงต้องตัดหัวพวกมึงเย็บปากพวกมึง เมื่อไหร่ที่ไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศไทยนั่นก็คือไม่มีแผนที่โลกในประเทศไทย พวกมึงจำเอาไว้ ขบวนรับเสด็จเนี่ยเขามีตั้งแต่โคตรพ่อโคตรแม่พวกมึงยังไม่เกิด เขามีกันทั่วโลก ที่ไหนเขาก็มีกันทั้งนั้น ประเทศไหนมีพระมหากษัตริย์ประเทศนั้นก็มีขบวนการรับเสด็จ ประเทศไหนมีประมุข เขาก็ต้องมีขบวน ต้อนรับ ขบวนดูแลมีบอดี้การ์ดเหมือนกัน ขบวนรับเสด็จ ไม่ได้สร้างปัญหาให้กับ พวกกู แต่กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ขบวนรับเสด็จเนี่ย ไปหนักกระบาลหัวอะไรพวกมึง พวกมึงออกมาเนี่ยแต่งตัวกันเนี่ยกูบอกมึงให้นะ อีพวกสีดาลุยไฟของพวกมึงเนี่ย แต่งตัวกันแบบ ถ้าคนดีๆสติดีๆเนี่ยนะเขาไม่แต่งตัวกันเหมือนพวกมึงหรอก พวกมึงออกมาจ้างสร้าง จุดเด่น สร้างกระแส ออกมาโจมตีพรรคการเมือง ออกมา อยากจะทำอะไรพวกมึงก็ออกกันมาทำ3 ปี 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ปราบไม่ได้ม็อบ ปราบไม่ได้ค่ะ พี่เชื่ออย่างหนึ่งประเทศไทยปราบม็อบไม่ได้ มันก็จะเลื้อรังอยู่เงี้ยจนกูตายแล้วจนกูเกิดใหม่นะกูยังไม่รู้เลยถ้ากูตายไปอีก30 ปีข้างหน้าเนี่ย พวกมึงจะหมดกันยังไอ้พวกม็อบจังไรพวกนี้ มึงอยากจะไม่มี <coughs> มาตรา112แต่พวกมึงก็ไปแจ้งกันไว้หมดอะไปแจ้งความคนอื่นก็เหมือนกันเวลาที่ใครเขาดูหมิ่นพวกมึงพวกมึงก็ไปแหกปากแจ้งก็เหมือนกัน กูน่ะดีใจนะที่ไอ้ธนาธรได้โดนมาตรา112ก็โดนมาตราผิดพรบ คอมพิวเตอร์กูดีใจนะเนี่ยแต่กูก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า ในอนาคตเนี่ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีอะไรคะ ส่วนไอ้นัทก็เหมือนกัน ไอ้นัทตำรวจนะเขาเรียกเมียมึงเนี่ยนะเขาเรียกให้แค่ไปชี้ตึก เขาไม่ได้เรียกให้เมียมึงเดินแค่ไปบนตึก เขาให้มึงไปให้เมียมึงไปแค่ชี้ตึกว่าใช่ตึก เหตุการณ์นี้ไหมที่เมียมึงอ่ะเคยมีประสบการณ์สนุกมา ผ่านความสนุกมานะ ถ้ากูเนี่ยนะถ้ากู เป็นใครก็แล้วแต่ที่ไปโดนเหตุการณ์แบบนี้นะกูไม่กล้าเอาหน้าออกไปหรอกนะ กูไม่น่าเอาหน้ากูไม่กล้าเอาหน้ากูออกไปแจ้งความหรอกกูอายเขา อันนั้นมันเป็นเรื่องอดีตเนี่ยอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าอายนะ ถ้าคนเราถ้ามันไม่สมัครใจนะมันไม่สมยอมนะ มันก็คงจะไม่มีเหตุการณ์ไอ้ประเภทที่จะไปข่มขืนกันหรือจะไปอะไรมันจะเรียกว่าข่มขืนไม่ได้หรอกค่ะเหตุการณ์พวกนี้มันเรียกว่าสมัครใจค่ะ ลวนลามก็เหมือนกัน ก็ถึงได้บอกกันมันต้องมีวิดีโอไง มันต้องมีวิดีโอมันต้องมีวิดีโอมีคลิปให้เราเห็น ว่าเหตุการณ์จริงไหมนี่เรายังไม่เห็นอะไรเลยสักอย่างเหมือนที่อาจารย์เหมือนที่ เดชาบอกอะระวังจะได้แดกอาหารหมากัน เหมือนข่าวแตงโมอะอย่างนั้นระวังให้ดีเถอะ ไอ้นัทนี่ก็พูดจานี่น่าเกลียดนะท่านก็มงกุฎ ช่อชัยพฤกษ์มงกุฎครอบดาวท่านระดับพันเอกพิเศษนะ ที่หลังพวกท่านก็ไม่ต้องลงตัวเองไม่ต้องเปลืองตัวเองพวกท่านลงไปพูดกับไอ้พวกถ่อยพวกนี้ ท่านก็ส่งแค่ลูกน้องลงไปพูดเองแค่นั้นเอาดาวเล็กๆก็ได้เอาดาวเล็กๆบนบ่าลงไปพูดไอ้พวกเด็กถ่อยเด็กอัปรีไอ้พวกจังไหลไอ้พวกจาบจ้วงพวกนี้พวกท่านไม่ต้องลงมาเองให้เปลืองตัวพวกท่าน เที่ยวแล้วโดนตบกระบาลก็พันเอกพิเศษโดนกระโดดถีบหลังนั่นก็พันเอกพิเศษเหมือนกันมีช่อชัยพฤกษ์หมดเลยบนหมวกเนี่ย นะส่งลูกน้องไปเองท่าน ส่งดาวไปไม่ได้ก็ส่งแง่งไปก็ได้ค่ะ ง่ายดีนะไม่ต้องเปลืองตัว ไอ้โพสามกีบของมัน มันว่าไงมันขึ้นหัวข้อให้กษัตริย์ใช้อำนาจได้ตามอัธยาศัย ให้กษัตริย์ใช้อำนาจได้ตามอัธยาศัย มันตั้งหัวข้อแบบเนี้ย มันหมิ่นไหมคะ มันดูแคลนพระมหากษัตริย์บ้านเราไหมมันดูแคลนพระมหากษัตริย์รัชกาลที่10ไหม มันออกมาแบบนี้ มันจาบจ้วงไหม มีคนเขาถึงได้บอกอะถ้าเหตุการณ์ยังเป็นแบบนี้อยู่อีก50 ปีก็ยังไม่หมดจากประเทศไทย กฎหมายต้องเป็นกฎหมายกฎหมายต้องไม่กฎหมายต้องศักดิ์สิทธิ์ กฎหมายต้องแข็ง ผู้พิพากษาต้องเอาให้อยู่ กฎกติกาบ้านเมืองมาตรา112ประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์ ประเทศไทยมีประมุข ประเทศไทยมีอิสระเสรีเรียกได้ว่าแทบจะมากที่สุดเลย ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่มีอำนาจ แต่รู้สึกว่าอำนาจที่จะมากเนี่ยนะ อยู่ที่อัยการ อัยการนะท่านจะมีอำนาจมากเลยนะคะท่านอัยการกูจะสั่งฟ้องหรือว่ากูจะสั่งไม่ฟ้อง คงจะต้องรื้อหลายๆ กฎค่ะ นะ ตำรวจทำสำนวนอัยการส่งอัยการอัยการสั่งไม่ฟ้องเอากลับมาส่งไปผบ.ตร.สั่งฟ้องใหม่ นโยบายมันเยอะมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าประเทศอื่นกฎหมายก็จะเหมือนประเทศเราไหม มึงสั่งฟ้องกูสั่งไม่ฟ้องอะไรเงี้ย หรือต้องรื้ออัยการค่ะ และถ้าเกิด เลือกครั้งต่อไปเนี่ย เราคงจะได้เปลี่ยนรัฐมนตรียุติธรรมคนใหม่นะคะ เพราะว่า โปรโมชั่น กรมราชทัณฑ์มันมีเยอะมากเกินไปค่ะไม่มีในโลกไหนจะมีโปรโมชั่น ลดโทษผู้ต้องหาได้ก็เหมือนยุครัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ยุคนี้ นะคะ โอเคนะแล้วก็ยังไงวิเคราะห์ถูกวิเคราะห์ผิดก็ แต่พี่ก็วิเคราะห์วิจารณ์ด่าตามความคิดของพี่เอง เราไม่คุยกันเรื่องรัสเซียกับยูเครนนะคะเพราะว่า FC พี่ มีหลายประเทศค่ะคนไทยที่อยู่ต่างประเทศหลายคน นะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขา จะเรียนประวัติศาสตร์กันมาขนาดไหนถ้าเราจะมาวิเคราะห์กันออกไปเดี๋ยวก็จะไปผิดใจกันเปล่าๆโอเคนะบ๊ายบายค่ะดูแลตัวเองด้วย ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคน สวัสดี ค่ะ